เฮ้ย ที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยมันไม่คุ้นตาเลยแฮะ นี่มัน ที่ที่ เหมือนยานสักที่ที่หนึ่งเลยวะ จ็อบ งานอะไรเนาะ เฮ้ย เริ่มเรือ ปุ่มอะไรวะกดเลย รอตัวไพลอตมันคืออะไรอ่ะเฮ้ย เชี่ย อุ้ย เดี๋ยวนะ มันจะเป็นดาวอะไรวะ เชี่ยแปดโมง เหมือนจะเป็นงานเก็บขยะสักที่หนึ่งผมผมเริ่มจำได้แล้ว เราเข้ามาในระบบ ปฏิบัติการ ฮะพูดอะไรของกูเนี่ย ผมจำได้แล้ว ผมเคยสมัครงานพนักงานเก็บขยะไว้นี่ว่า โอเค เราจะเป็นต้องเข้าไปเก็บขยะดีใช่ไหม โอเคครับ ทางซ้ายกันแล้วกันผมรู้สึกว่าทางซ้ายดีปลอดภัย โอเค เราไปเราไปทางซ้ายดีกว่าผมรู้สึกว่าซ้ายอ้าวมันล็อกเหรอ โอ้ยถ้ามันล็อกก็มันล็อกไปทางขวาอย่างเดียวเลยดิ เช โอ้อ๋อปุ่มไม่มีอะไร เช เราต้องไปหากุญแจใช่ไหม อุ้ย โอเคผมตรงไปเรื่อยๆก่อนดีกว่าผมยังไม่อยากหลงทางนะ หลังจากนั้นตรงไปทางมันเริ่มมืดแล้วออกขวาแล้วกัน ขวาตันเราปิดประตูขวาเลยเพราะขวามันตันเดี๋ยวเราหลงทาง โอเค เฮ้ยชิบหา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 ยโอ้โห ผมมันมีปืนป้อมปืนอย่างนั้นมั้ย เชี่ยป้อมปืน เดี๋ยวนะแล้วผมจะไปยังไงโอเคผมต้อง ปิดตายทางนี้เพื่อจะไปอีกทางนึงแล้วกันนะ โอ้แต่อันตรายวะ ใช่นะผมค่อยๆ ชึบโอเค สุดยอดครับผ่านไปได้แล้ว เฮ้ยนี่ไง อีโอเค กระดิ่งใช่ไหม ผมขึ้นไปข้างบนก่อนดีกว่า เฮ้ยได้กระดิ่งมาสองอันเลย มันเก็บได้แค่สี่อันเองอะเพราะฉะนั้นผมต้องโอเคมันขึ้นข้างบนตาแล้วโดดลงมาข้างล่างเลย อืมเหมือนทางนี้จะไปได้ไกลกว่านะแต่ถ้ามันเต็มสี่อันผมต้องออกไปเก็บ ใช่ไหมอยากกระโดดอะ ต้องกระโดดโอเค ทำไมไม่มีทางกระโดดวะเนี่ย ออกมาต่อโอ้โหโอ้โหโอ้โหปิดประตูโอเคโอเค ไม่ยุ่งก็ได้ไม่ยุ่งก็ได้มีป้อมเปิดอย่างนั้นมึงยิงตายแน่ เฮ้ย เอ้า เอ้าเรือเราจะเรืออยู่กลับมาเฉยๆแล้วงานเอ้า ไอ้เอ้าอ่ะอ่ะ กดชิปคือวิ่งใช่ไหมครับ ผมอะไรนะ จำผิดใช่ไหม โอ้ อ๋อมันต้องรู้โควต้าแม่ เป็นเนมินอลเข้าถึงอุ้ยการเลือกดวงดาวด้วย อ่ะ yes ไปเลยเปลี่ยนดวงดาว โอเค กดแท็บออกมาอ่ากดแท็บแล้วเมื่อกี้กดเปลี่ยนภาษา เฮ้ย อือฮึ นี่คลิกขวามันสแกนได้ด้วยนี่หว่าผมเพิ่งรู้ โอเคครับ เราเปลี่ยนดาวใช่ไหมใช่ เช่ ต้องไปเก็บขยะสินะ โอเคแต่ซึ่งเมาส์อ๋อเอาหาหน้าจอไม่ได้ต้องกดคลิกขวาเดียวโอเค เกม โอ้มีทางด้วยสินะ บอกออกขวาดีกว่า เฮ้ยแต่ทางขวามันสะพานดูโง่มาก ทางอะไรข้างล่างอ่ะมีประตูอยู่ด้วย โอ้เอ้า เอ้า เกมกระจอกไอ้นี่กูตกเขาตกเขาตาย เอ้า กูตกเขาตายโอ้โหว้าวโอ้โหเหลือวันเดียว เฮ้ย เชื่อหรือจะเชื่อ ตกเขาตาย บ้าน่ะ ไอ้แค่เนินเล็กๆนั่นน่ะนะตกตายด้วยเออโอ้โหโอ้โหโอ้ว้าวสูงด้วยนะเนี่ย ผมว่านี่ดีกว่า เรา เดินลงไปเหมือนเดิมละแต่แค่ ค่อยๆลงดีกว่าไหม เนินแค่นั้นทำให้เราตายได้เพราะฉะนั้น โอ้โหมันไม่มีทางลาดให้ลงดีๆนะน้องเขาก็สไลด์ลงอ่ะ โอเคลงมาข้างล่างแล้วแต่ขึ้นไม่แน่ใจว่าจะขึ้นได้ไหม ทางหนีไฟเหรอ ปลอดภัยใช่ไหม คลิกขวาเพื่อเช็ค อ๋อ อืม มันคือของหรือมันคือ อสุรกาย เดี๋ยวนะ ขอให้มันเป็นชิ้น อุปกรณ์อะไรก็ได้ หน้ากาก อี ผมไม่อยากใช้เท่าไหร่ ฮะแมว ดู เชี่ย แมวเป็นขยะด้วยเหรอวะ สารนอนนั้นนอนใกล้เป็นขยะอย่างเงี้ย บางที โอ้ โอ้ปิดประตู โอ้ มันมีปืน โอเค แล้วเดี๋ยวทางออกตรงนู้นใช่ไหม exit โอ้โหมีแต่มีปืนอ่ะ เฉย ทางโน้นตรวจไปก็ไร้ประโยชน์ เพราะฉะนั้นเรามาทางนี้ดีกว่า สำรวจยังไงดี โอเคไปทางนี้ต่อ โอ้ได้แต่มา กด A เก็บ โอเค เหลือชิ้นหนึ่ง ถ้าเราได้ โอ้ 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 ระเบิด ฮึ่มระเบิด เปลี่ยนทางกันดีกว่า โหกับระเบิดวางอย่างนั้นเลยเหรอ เดี๋ยวเช็คก่อน มันคือระเบิดนี่ ถ้าผมไม่ได้ไปเหยียบมัน มันก็จะไม่ระเบิดใช่ไหม เออ เสี่ยงวะ ผม ผมเอาของไปเก็บกันดีกว่า มันตันสาทางแล้วอะ อันนี้ก็ไม่มีประตู เพราะฉะนั้น เอาของไว้เก็บกันเถอะ ทางหนีไฟอยู่ไหน โอเค ออกกันมา โอเค สิบเอ็ดโมง แล้วผมจะขึ้นยังไงอะ เด้งดึง เด้ง โอเค ผมต้องเอาหน้าถูกำแพงใช่ไหม แล้วมันขึ้นไม่ได้ ทางนู้นขึ้นได้ป่ะ เพราะมัน มันดูลาดกว่าทางเนี้ย เชี่ยถ้ามันขึ้นไม่ได้ทำไงดีเนี่ย เอ้า อย่าบอกว่าขึ้นไม่ได้จริงดิ แต่ทางข้างหน้ามันก็ดูลาดนะ เออ ผมไปทางตรงนั้นดีกว่า ขึ้นไป โอเค นี่ไงขึ้นได้ละ โอเค ผมเอาของไปเก็บยานก่อนดีกว่า ซึ่งถ้าเกิดว่าเรานั้นทำโควต้าไม่ครบ เราจะโดนไล่ออก ผมเพิ่งมารู้ โอเค ฉะนั้นผมต้องเอาของไปเก็บก่อน ต้องรีบทำเวลา เพราะมันตอนนี้มัน สิบสองจุดห้าศูนย์แล้ว พี เอ็ม พี เอ็ม เหมือนจะเป็นกลางคืนด้วยนะ เหมือนไม่ใช่ตอนเช้า เพราะฉะนั้นผมต้องรีบวิ่งหนีก่อน แล้วยามอยู่ไหนวะ อ๋อเนี่ยเจอเจอละ สามสิบเก้า มันจะร้อยสามสิบเก้าไม่ใช่หรอ โอ้ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ผมต้องทิ้งของกดจุด G โอเค หนึ่ง สอง สาม โอเค ผมต้องรีบเอาของไปเก็บก่อน มันได้แค่สามสิบเก้าอ่ะ หมดขาดตั้งร้อยนึง เพราะฉะนั้นเราต้องหาอุปกรณ์ที่มันใหญ่กว่านี้ โอเค ผมอันนี้ก่อน เรียกว่าอะไรวะ เข้าประตูนี้ก็ได้ เหมือนจะไม่ใช่ของนะข้างนอกอ่ะ โอเค ผมเข้ามา อุ้ย นี่ไง ได้ไตมาอันนึง กด E E โอเค เฮ้ย นี่ไงแมว ผมต้องรีบเก็บและรีบออก เพราะว่า โอ้ ระเบิดอยู่ข้างล่างเลย ใช่ระเบิดอ่ะ ที่ผมต้องไปห้องนี้สินะ คลิกขวา ไม่มี เฮ้ย ยังไงดีวะ เดี๋ยวนะ โอเค นี่เป็นของไม่ใช่ระเบิด โอเค ผมหยิบได้สี่อันสุดท้าย ผมต้องออก โอ้โห เดี๋ยวนะ เฮ้ย นี่ไงชิ้นสุดท้าย อ่ะ เราเอาแค่นี้พอ โอเค อันตรายจัดเลยเนี่ย มีทั้งระเบิด มีทั้งปืน โอ้โห ขายอาวุธสงครามมะเนี่ย โอเค ต้องรีบออกก่อน เพราะว่าอันตรายมากเลย ผมออกมาก่อน โอเค ชึบ โอ้โห ทางนี้กับทางนู้น ไปทางนี้ก็ได้วะ สี่แล้ว ต้องไปก่อน หกโมงใช่ไหม โอ้โห เหี้ย แม่งยันหล่นนะ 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 ไปไปไป ค่อยๆเดิน ค่อยๆเดิน ค่อยๆเดินก็ได้ว่าไม่ต้องรีบ แต่ผมต้องพยายามคลิกขวาเพื่อเช็ค มันได้ห้าสิบเองอ่ะ มันไม่ถึงอ่ะ เอาไงดีวะ มันไม่ถึงอ่ะ โอ้ยยังไงดีเนี่ย มันไม่ถึงงั้นผมไปเอามันก็จะมืดแล้วนะ เดี๋ยวต้องเช็คของก่อน ผมว่าไม่น่าถึงร้อยว่ะ แต่เราได้แมวมา <laughs> แมวน่าจะได้ของดีเลยเยอะนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แปดชิ้น สองร้อย โอเค เดี๋ยวนะ สองร้อยใช่ไหม โอเค เรา เราเอาขึ้นเลยแล้วกัน เออ ขึ้นเลย แล้วจะสองร้อยอะ ไปเลย เดี๋ยวปิดประตูด้วย ประตูไม่ต้องปิดกัน เออ เดี๋ยวมันปิดเอง เอาสอง เอาของไปส่ง อุ้ย เนี่ยมันได้เท่าไหร่เนี่ย สองร้อยเจ็ดสิบห้า โอ้โห บรรลุโควต้า โอเค
Report to the company building immediately to sell your scrap metal and other goods. You have zero days left to meet the profit quota. You can use the terminal to route the autopilot to the company building.
ฮะ โอเค เราต้องไปที่คอมพานีใช่ไหม เอ่อ คอมพี คอมพานี โอเค ผมต้องไปที่คอมพานีเพื่อที่เราจะเอาของนี้ไปใช่ไหม โอเค เรา autopilot ไปที่คอมพานีอย่าใช่ไหม นี่ไง โอเค เรามาถูกทางแล้ว E E เราเอาของที่ E โอเคจ้า นี่ไง เราเอาของมาโยนตรงนี้ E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  ได้เท่าไหร่อ่ะ ทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบห้า ใช่ปะ เออเราเดี๋ยวผมไปเอาเพิ่มมาก่อนผมรู้สึกว่าสี่ชิ้น มันต้องได้น้อยแน่ๆเพราะฉะนั้นเราเอาแมวมาตัวหนึ่ง แล้วก็หน้ากาก โอเคเราสองอันนี้ก่อนถ้ามันไม่พอจริงๆก็ซวยไป ละครังโอเคลองดูก่อนว่าจะได้ไหม เฮ้ยมาเก็บของเร็ว ใส่เทมไป ใส่ที่ไป จริงๆอ่ารับของหน่อยเร็ว รับของ รับของเฮ้ย เออเปิดแล้วรับดิ มึงเอาของไปดิ ผู้ของวางแล้วโอเค สองร้อยโอเค อันที่เหลือเราก็ไม่ต้องโอเค สองร้อยยาฮู สวยสองร้อยเราไปเลยฮะเราได้ตามโควต้าต้องการเราจะผ่านโควต้าใช่ไหม ผ่านโควต้าแล้วโอเคสวยงามเพราะฉะนั้น
ไม่ได้คะแนนผมสักเท่าไหร่นะคนอื่นเขาเล่นสามสี่คนผมเล่นคนเดียวอะ ตายรอบเดียวอะเอ้ยถ้าตายสองรอบแล้วกลับมาได้วันสุดท้ายแล้วผม comeback ว่ะ ไม่ได้อยากจะโม้ว่ะ <laughs> โอเคครับผมสำหรับเกมนี้ก็มีไว้ให้ดีก่อนซึ่งอาจจะดูเบื่อๆไปบ้างนะสำหรับคลิปนี้ ก็ถ้าเกิดใครอยากให้ผมทำโควต้าที่สองต่อร้อยแปดสิบห้านะ ก็บอกผมได้เดี๋ยวผมจะทำคลิปต่อให้นะถ้าเกิดคลิปนี้ได้ความนิยมได้นิยมนะก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับผมก็ใครที่อยากเล่นกับผมหรืออาจจะแนะนำอะไรเกี่ยวกับเกมแบบนี้ก็ ขอบคุณนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับทุกคนวันนี้ผมกัสเองต้องขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย จุ๊บจ้า